สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สัปดาห์นี้นะคะเราก็มาพบกันอีกแล้วค่ะ เป็นสัปดาห์ที่ 8 ค่ะ ของวันที่ 15 ถึง 19 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 ค่ะ สัปดาห์นี้ใบงานจะมีอะไรบ้าง ไปติดตามชมกันเลยค่ะ สำหรับใบงานแผ่นที่ 1 นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่คำคล้องจองให้ถูกต้อง นะคะ นักเรียนก็ลองดูคำค่ะทางด้านซ้ายมือก่อนนะคะคำแรก แมวดำ เวียนหัว ตัวร้อน ขานรับ นะคะ แล้วก็เจอค่ะคำทางด้านขวามือค่ะ เผลอใจ รำคาญ จับไข้ ตัวใหญ่ ป้อนข้าว นักเรียนสังเกตดูนะคะ แล้วโยงคู่จับคำคล้องจองค่ะ สำหรับใบที่2นะคะ บอกว่าให้นักเรียนเขียนเลขไทยให้ถูกต้องค่ะ คำที่1ค่ะ เรามาสะกดพร้อมกันเลยนะคะหอนออึงอ1ไม่เอก1สองอ2สอาม3สออี4ไม่เอก4หออาหาไม่โท5หอโอกอ6จอเอดอ7ปอแอดอ8กอเอาเกาไม่โท9สออิบอ10ให้นักเรียนเขียนเป็นเลขไทยให้ถูกต้องและสวยงามด้วยนะคะ ใบงานต่อมาค่ะ ยังเป็นวิชาภาษาไทยนะคะ โยงเส้นจับคู่คำกับภาพค่ะคำที่1สอเอือเสือไม่เอกเสือ คำที่2นะคะ รอเอือเรือ คำที่3ค่ะสอเอือเสือ คำที่4วออัววัวคำที่5สอเอือเสือไม่โทเสื้อคำสุดท้ายปอเอียเปียค่ะให้นักเรียนโยงเส้นคู่คำกับรูปภาพให้ถูกต้องเหมือนกับตัวอย่างนะคะ ใบงานต่อมาค่ะเขาบอกว่าเขียนคำที่ประสมสระอัว ให้เลือกคำที่ประสมสระอัวเขียนให้สัมพันธ์กับภาพและฝึกอ่านนะคะคำที่1ค่ะขออัวดอขวด นออะกอนักมออัวยอมวยนักมวยมออะมะมออัวงอมวงไม่เอกม่วงมะม่วงทออัวยอถวยไม่โทถ้วย บอไอใบ บออัวบัวใบบัว หออัวหัวจอไอใจหัวใจให้นักเรียนเลือกคำที่ผสมด้วยสระอัวเขียนลงไปให้ถูกต้องนะคะแล้วฝึกอ่านค่ะ ใบงานต่อมาค่ะ เติมคำลงในช่องว่าง เลือกคำที่กำหนดให้เขียนเติมลงในช่องว่างให้ได้ใจความนะคะ ตออัวตัว กออัวนอกวน บออัวบอบวบ สออัวมอสวม พออัวงอพวง ตัวอย่างเช่นข้อที่1ค่ะ ลูกแมว3 อะไรนะ อยู่ในสวน นักเรียนก็ขึ้นไปเลือกคำที่อยู่ด้านบนนะคะว่า คุณครูใบ้ให้ก็ได้ค่ะว่าข้อที่1คือ ลูกแมว3ตัวอยู่ในสวนค่ะ สำหรับข้ออื่นทำดูนะคะ ใบงานต่อมาค่ะ ให้นักเรียนเรียงลำดับจำนวนต่อไปนี้จากน้อยไปหามาก ดูจากรูปภาพนะคะที่คุณครูกำหนดให้ทั้ง4อย่างนะคะ แอปเปิล มะม่วง ส้ม แล้วก็ชมพู่นะคะ ให้ดูตัวเลขค่ะ เลข8 เลข9 เลข2 เลข6 ดูนะคะว่าทั้ง4จำนวนนี้จำนวนใดที่น้อยที่สุดนะคะ ตัวไหนน้อยที่สุดใน4ตัวนี้ก็นำมาเขียนไว้ ในช่องที่1ค่ะ ก็จะได้เป็น 2 6 8 แล้วก็ 9 นะคะ ในช่องที่เป็นแอปเปิลนะคะ แล้วก็ทำต่อมาเรื่อยๆค่ะ จนครบผลไม้นะคะ ส่วนต่อมานะคะ ให้นักเรียนเรียงลำดับจำนวนต่อไปนี้จากมากไปน้อยค่ะ ก็ตัวเลขแรกนะคะ เลข 9 เลข 7 เลข 4 เลข 6 นักเรียนก็ดูนะคะว่าตัวเลขทั้ง4ตัวนี้เนี่ย ตัวไหนที่เขาจำนวนมากที่สุดนะคะ ก็ตัวไหนเป็นตัวเลขที่มากที่สุดก็เขียนไว้ในช่องแรกนะคะ ก็จะได้เป็น 9 7 6 แล้วก็ 4 ค่ะ นักเรียนทำแบบนี้นะคะ ในข้อถัดไปค่ะ ทั้งภาพแตงโม มังคุด แล้วก็ไอศกรีมนะคะ ใบงานแผ่นถัดมานะคะ ให้นักเรียนวงกลมล้อมรอบตัวเลือกที่มีจำนวนมากกว่าภาพที่กำหนดให้ค่ะ ตัวอย่างแครอทนะคะ ภาพนี้ก็จะมีแครอททั้งหมด 3 หัวค่ะ นักเรียนก็ดูในช่องนะคะ A B C ค่ะ ว่าช่องไหนนะคะที่มีจำนวนมากกว่าช่องแรกนะคะ ช่อง A นะคะจะมีแครอทอยู่ทั้งหมด 4 หัวนะคะ ช่อง B ค่ะ 1 หัว ช่อง C ค่ะ มีแครอทอยู่ 2 หัว นักเรียนลองตอบดูนะคะว่า ช่องไหน A B หรือ C นะคะ ที่มีแครอทมากกว่าช่องแรกนะคะ แล้วก็วงกลมที่ตัวอักษรภาษาอังกฤษค่ะ ใบงานนี้นะคะ จงหาผลลบของจำนวนต่อไปนี้ระบายสีให้สวยงาม ตัวอย่างนะคะ 35 ลบ 3 ค่ะ เมื่อนำ5มาลบกับ 3 จะได้เท่ากับ 2 นะคะ 3 เมื่อลบกับจำนวนที่ไม่มีค่านะคะ ก็ดึง 3 ลงมาค่ะ ข้อนี้นะคะจะตอบเท่ากับ 32 ค่ะ สำหรับใบงานแผ่นนี้นะคะ เป็นวิชาสังคมศึกษาค่ะ ให้นักเรียนวาดภาพระบายสีฤดูกาลที่นักเรียนชอบมาเพียง1ฤดูกาลนะคะ ฤดูกาลในประเทศไทยเราเนี่ยก็จะมีอยู่3ฤดูค่ะ ร้อนฝนแล้วก็หนาวนะคะ ให้นักเรียนเลือกนะคะ เฉพาะที่นักเรียนชอบมาเพียงแค่1ฤดูค่ะ วาดมานะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นใบงานวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ให้นักเรียนนะคะ วงกลมล้อมรอบค่ะ ประเทศที่ตรงกับธงชาติ แล้วก็การแต่งกายชุดประจำชาตินะคะ ตัวอย่างเช่นภาพที่1ค่ะ ให้เรียนดูว่าเป็นภาพของประเทศไทยหรือเวียดนามนะคะ ดูจากธงชาติที่เขาถือแล้วก็ การแต่งกายชุดประจำชาติของเขานะคะ แล้วก็เลือกวงกลมค่ะ ตัวอย่างนะคะ ภาพแรกเนี่ยคุณครูใบ้ให้ค่ะ บอกให้เลยว่าเป็นประเทศไทยหนูก็วงกลมนะคะคำว่าประเทศไทยค่ะ ต่อมานะคะ บูรณาการวิชาสุขศึกษาพละศึกษาค่ะ ให้นักเรียนนะคะระบายสีนะคะ เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุค่ะนะคะ นักเรียนควรจะเดินข้ามทางม้าลายนะคะ และเวลาเดินเนี่ยก็ต้องรีบเดินแล้วก็ดูทางซ้ายขวาอย่างระมัดระวังด้วยค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการอธิบายใบงานสัปดาห์ที่ 8 นะคะ นักเรียนคนใดที่ไม่เข้าใจใบงานแผ่นไหนนะคะ ไม่ต้องกังวลใจค่ะ ถามมาที่คุณครูหน่อยได้เลยค่ะ หรือว่าจะสแกนที่ QR code ลิงก์นี้ก็ได้นะคะ ก็ได้รับความรู้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ บ๊ายบาย Happy Valentine's Day นะคะ